สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวในการกินหม้อไฟเกาหลีนะครับ ซึ่งเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ มันจะมีอยู่สี่รสชาติด้วยกันนะครับ ก็จะมี เอ่อ อะไรนะ ต้มยำกุ้ง แล้วก็ รสเผ็ด รสหมูสับ แล้วก็รสชาบูน้ำดำนะครับ ซึ่ง ซึ่งวิธีการกินนะครับก็ไม่ยากนะครับ เราจะมาลองชิมดูนะครับ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะ นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็ เปิดฝา เปิดฝาตัวนี้นะครับ เขาก็จะมี เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นรสปูอัด ถ้าไม่ใช่อันนี้จะเป็น อะไรสักอย่างนี้เป็นผงสำเร็จรูปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมาม่า เราจะเอา นี่นะครับ อย่าลืม อันนี้ เทน้ำลงไป ตอนนี้กำลังเดือดนะครับ ดูควัน ต้มยำ วันนี้เรากินต้มยำกุ้ง แล้วก็ก็ใส่ไข่ลงไป แล้วก็ใส่เห็ดเข็มทองลงไปนะครับ เขาก็จะมีช้อนมาให้ด้วยนะครับ นี่สะดวกสบาย เรารอสักประมาณสัก ห้านาที น่าจะได้ น่าจะสุก เพราะตอนนี้เดือดมาก ฟังเสียง รอรอรอ เฮ้ย เฮ้ย ควันมันขึ้นแล้ว ดูดิ อุ้ย ร้อน อุ้ย ร้อนนะครับ ดู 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 เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย เนี่ยกำลังขึ้น ร้อนนะ ตอนนี้กำลังร้อนมากเลยนะครับ ตอนนี้ แสดงว่า เยี่ยม มันสะดวกมากเลยนะครับ ครับ ก็คือ เหมือน เหมือนแบบคิดว่าน่าจะสุกแล้ว นะฮะ เพราะว่ามันผ่านไปนานแล้ว เราจะ มาลองเปิดดูอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าเราเปิดไปแล้วแล้วรอบแรก มันยังไม่อะไรสักเท่าไหร่ เฮ้ย ร้อน นี่นะครับ เราจะมาลองชิมกันดูนะครับ ดูนะ เราจะลอง เราจะมาลองชิมกันดูนะครับ แต่ข้างในมันยังเดือดอยู่นะ เหมือนแบบ เรา เรากินแบบยังเดือดเดือดอยู่อะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบหม้อไฟนั่นแหละ อืม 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 อร่อย ดูนะครับ อืม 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 รสชาติใช้ได้ รสชาติอร่อยเลยแหละ อร่อยเลย อืม ถ้ามีผักนะ ก็ใส่ผักได้นะครับ แต่ผมไม่มีผักนะวันเนี้ย อืม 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 ซดน้ำไม่ได้มันเดือด อืม อืม อ๋อ ร้อน อ๋อ น้ำยังเดือดอยู่ตลอดเวลาอยู่เลย มันเหมาะกับอากาศหนาวๆนะ อืม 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 ตอนนี้นะครับหมิวก็กินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็ยังร้อนอยู่นะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากลองซื้อไปกินดูนะครับ มันสะดวกสบายมาก เวลาเราไปภูเขาหรือไปทะเลหรือไปสถานที่ต่างๆนะครับ มันจะค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย เลยทีเดียวครับ วันนี้หมิวก็พอแค่นี้นะครับ ไปแล้วอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ